ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ ขอนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2568 ดังนี้ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นางแสงเพ็ญ โลกคำ ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมแข่งขันกีฬา กลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกลุ่มสามเหลี่ยมมรกตเกมส์ และกีฬา สกรอีสานเกมส์ ครั้งที่ 8 เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริหาร ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ความรู้ความสามารถความมีน้ำใจ เป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ห่างไกลจากภัยยาเสพติด ก่อให้เกิดความรักความสามัคคี ปรองดอง และสมานฉันท์ในหมู่คณะ อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมสกอร์สู่สาธารณชน และคัดเลือกนักกีฬากรีฑาจากกลุ่มสำนักงานสกอร์ประจำจังหวัดกลุ่มสามเหลี่ยมมรกตเข้าแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดอุบลราชธานี ทุ่งบูรพา ตำบลหนองขอน อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 6 กุมภาพันธ์ พศ 2568 นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีสาครมงคลเสริมครูอาสาสมัคร เข้าประชุมแทนเพื่อซักซ้อมแนวทางการประเมินโครงการคัดเลือก หมู่บ้านเข้มแข็งแนวทางแผ่นดินทำแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นประจำปีงบประมาณพศ2568 ณ หมู่ที่ 3 ตำบลแมด อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนางสาวถาวรี ลาภสาร ปลัดอำเภอลืออำนาจ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองเป็นประธาน นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยบุคลากร ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษา นอกระบบโรงเรียนเอ็นเน็ตครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เป็นการสอบในระบบ Digital Testing ณ สนามสอบโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม และได้รับการนิเทศจากนางสาวธิติพร บุทธิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ในการสอบครั้งนี้ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ พศ 2568 นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรในสังกัด ดำเนินกิจกรรมโครงการห้องสมุดประชาชน เคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กในพื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ที่ขาดแคลนทรัพยากรด้านการศึกษา สามารถเข้าถึงหนังสือ สื่อการเรียนรู้ และกิจกรรมเสริมความรู้ได้อย่างเท่าเทียมณโรงเรียนบ้านเหล่าฝ้าย ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ นำโดยนางแสงเพ็ญ โลกคำผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬาสกอร์อีสานเกมส์ ครั้งที่ 8 เอเซนโดเกมส์ ณ สนามกีฬาราชพฤกษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นางแสงเพ็ญโลกคำ ผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์การแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตต่อยอดนวัตกรรมทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 โดยมีนางสาวธิติพร บุตรทิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานสหกรณ์ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดโครงการ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ วันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ เข้าร่วมแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และการประกวดแข่งขันคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำปี พศ 2568 ระดับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนางสาวธิติพร บุตรทิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดการแข่งขันณสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นางแสงเพ็ญโลกคำ ผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ มอบหมายให้นายสาคร มงคลเสริมครูอาสาสมัคร นายธนพล ทิพรัตน์ และนางสาวสุมาพร ปัฏฐาพันธ์ เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้า พักชำระหนี้ ระยะที่ 2 ฟื้นฟูพัฒนาอาชีพ เดิมสร้างอาชีพเสริม เพิ่มอาชีพใหม่ณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านเปือย หมู่ 1 ตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นางแสงเพ็ญ โลกคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรในสังกัด ร่วมประชุม วางแผนติดตามผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ณ ห้องประชุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้การจัดทำโครงงาน ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลอำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมี นางนิพาพร บัวทองครูชำนาญการ เป็นวิทยากร และได้รับเกียรติจากนางสาวธิติพร บุรธิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดโครงการในครั้งนี้